เหมือนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ มันเป็นแนวดนตรี แล้วก็ถ้าว่าหวามยกขาหรืออะไรเงี้ย คุณจะให้ทำไงครับ ให้ใช้ท่านาฏศิลป์ไทยเหรอ หรือว่าให้ใช้ท่าเซิ้งกระติบหมอรำอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาวิจารณ์แล้วก็เอาจริงเอาจังอย่างเงี้ย ก็ they are haters สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
มาด้วยท่า Twirk ของ Lisa ซึ่ง แฮชแท็ก Lisachella เนี่ยก็ถือว่าครองพื้นที่ในโซเชียลมีเดียค่อนข้างมากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า Lisa ไปขึ้นเวทีโคเชล่าเป็นครั้งที่สอง แต่ครั้งนี้ไปในฐานะศิลปินเดี่ยว แล้วก็มีข้อครหาเยอะเรื่องของความสามารถในการร้องเพลงของ Lisa เองรวมถึงท่า Twirk เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคนหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยก็มองว่า เอ๊ะ เกินงามไปไหม
ฝรั่งเขาจะพูดว่า haters will always hate นะครับ คนที่ไม่ชอบ คนที่เกลียดก็ต้องเกลียดตลอดไปนะครับ แล้วก็คนที่รักใคร่เอ็นดูเนี่ยเห็นอะไรก็เอ็นดูไปหมดนะครับ แม้ว่าจะใช้ท่าวาบหวามอะไรก็ตาม แต่นี้เราก็ต้องดูบริบทด้วย อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ไม่เคยว่ามิลลิเรื่อง twerk อะไรเลยนะ เพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็สไตล์ของดนตรีเขาเป็นอย่างนั้น แล้วก็ท่าเต้นในแนวของฮิปฮอปมันก็จะออกมาแนวนั้น แต่ว่าถ้าเราจะสงวนเนื้อสงวนตัวเราก็ไม่ทำท่านั้นนะครับ มันยังมีท่าที่ไม่ต้อง twerk แต่ว่าเป็นการกระเด้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่าที่มันส่อไปทางเพศอะนะครับแต่นี้ผมเนี่ยดูคอนเสิร์ต Coachella ในช่วงของลูก Lisa เนี่ยนะครับ ผมไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ามันมาแวบเดียวอย่างตอนที่แดนเซอร์ชายเข้ามาประกบด้านหลังอ่ะ แล้วก็ทำท่าโยกสะโพกใส่ก้นอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็ไม่ได้หันตัวหมุนกลับไปกระเด้ารับหรืออะไรนะครับ ก็ก้าวเดินต่อไปตามอ่า choreography นะครับ ตอนนี้ผมไม่ใช่ haters ไง ผมเป็นนางแบก
อืม
เออ เป็นอีปู่แบกของ Lisa นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็จะพูดว่าเหมือนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ มันเป็นแนวดนตรี แล้วก็ถ้าว่าหวามยกขาหรืออะไรเงี้ย คุณจะให้ทำไงครับ ให้ใช้ท่านาฏศิลป์ไทยเหรอ หรือว่าให้ใช้ท่าเซิ้งกระติบหมอรำอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาวิจารณ์แล้วก็เอาจริงเอาจังอย่างเงี้ย ก็ they are haters
พี่แพท
จะไปทำอะไรล่ะครับ
พี่แพทพูดถึงหมอลำเนี่ยผมเคยไปดูที่พระประแดงเนี่ยนะครับช่วงสงกรานต์อยู่ปีหนึ่งเนี่ยคือ คอนเสิร์ตหมอลำเนี่ยไปไกลกว่า Lisa twerk เมื่อสักครู่เนี่ยมาก
ใช่
มันส่อไปในเชิงในในเชิง sexual เนี่ยมากกว่านี้เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะครับทั้งบนเวทีและทั้งที่ฟลอร์ที่คนไปเชียร์คอนเสิร์ตกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือ ต้องต้องปรับทัศนคติใหม่แล้วไหมครับพี่แพทเราจะอยู่กับเด็กรุ่นใหม่เราจะอยู่กับ ทัศนคติแบบนี้กันยังไงดีครับในเมื่อโลกมันมาถึงจุดนี้แล้วว่าเขามองเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วคนที่วิจารณ์ว่าโอ้ผิดศีลธรรม Lisa เป็นสาวไทยนู่นนี่นั่นคือ มันไม่ได้แล้วไหมครับพี่แพท
มันก็อ่า พูดถึงเรื่องจะทำยังไงดีนะครับ อย่างกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระทรวงวัฒนธรรม หรือว่ากรมวัฒนธรรมในประเทศต่างๆเนี่ยความหมายของ cultural management คือจัด วัฒนธรรมต่างๆ ทั้งของตนเองและของต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในสังคมให้เป็นระเบียบเป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันเป็นการแสดงระดับนานาชาติหรือที่เป็นสากลเนี่ยนะครับเขาก็ต้องคงไว้ซึ่งรูปแบบและสไตล์ของเขา แต่ฝ่ายที่มีอำนาจทางการบริหารเนี่ยก็พยายามที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมไป ไม่ใช่ว่าให้เด็กเล็กมา twerk กระเด้า อ่าอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ยังสอนได้ว่ามันไม่งามนะลูกอะไรเงี้ยก็เต้นไปกับเพลงแล้วกันแต่อย่าเที่ยวไปทำที่อื่นหรือว่าอย่างการพูดจาก็เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าคนที่พ่อแม่ไม่ให้พูดหยาบอย่างบ้านผมอย่างเงี้ยพูดมึงกูก็ไม่ได้ลงท้ายว่าวะบอกอะไรวะอย่างเงี้ยแม่ก็ตีไหล่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการจัดระเบียบนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานบันเทิงนะครับ ตั้งแต่มีโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นนักวิจารณ์นักวิพากษ์กันทั้งนั้นเลยผมคิดว่าถ้าไม่ชอบแนวดนตรีซึ่งจริงๆพวกคุณก็ไม่ชอบ Rockstar ออกมาคุณก็ไม่ชอบ Money ออกมาคุณก็ไม่ชอบคือคุณไม่ชอบอยู่แล้วคุณก็ไปดู The Golden Voice ไปดู เอ่อ Variety Show ประกวดร้องเพลงไปดูบุพเพสันนิวาสดูละครซีรีส์อะไรของคุณไปนะครับคุณก็ไม่ต้องมา อธิบายอะไรอย่างนี้แต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาที่เรารักใครชอบใครมองไปมันจะไปเข้ากับอีหลอบที่เคยด่าคนอื่นเขาไว้อะไรเงี้ยมันก็เป็นปกติแหละ
ครับ คือผมมองว่าน้อง Lisa ก็จัดระเบียบตัวเองนะครับ คือ ชัดเจนมากในการแยกบทบาท พอเล่นเป็นมุกก็เป็นมุกใน The White Lotus ซึ่งก็มีหยิบเอามุกนี้มาแซวบนเวที Coachella ด้วยนะครับว่านี่คือมุกเวลานอกเวลางานของน้องมุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เสียงเชียร์กันไป แล้วคือถ้าไปดู lyrics หรือว่าเนื้อเพลงของ Money เนี่ยมันก็ก็ต้องเขาก็ตีความท่าเต้นไงครับ นั่นไม่ได้หมายความว่า Lisa เป็นคนแบบนั้น ผมมองว่านั่นคือการตีความ lyrics แล้วก็นั่นคือ performance นั่นคือการแสดง แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อดูในบริบทต่างๆเนี่ยเขาเขาวางตัวเป็นมากๆ off stage พอ Lisa ลงจากเวที อยู่กับโรเซ่ก็เราก็จะเห็นบุคลิกที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของ Lisa หรือบางเพลงบน Coachella costume choreography มันก็ไปตามเนื้อเพลงมันเป็นการแสดงคือก็เลยรู้สึกว่าคนที่วิจารณ์แบบนี้เนี่ยคือค่อนข้างใจแคบ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ก็ถ้าไม่ใช่ haters นะครับ เป็นฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายที่ต้องต่อต้านทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คนไทยถือว่าเป็นความภูมิใจเนี่ยนะครับ ก็คงจะแก้ไขไม่ได้แต่คนที่ให้ความเห็นด้วยความจริงใจว่ามันไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ย ก็อยากจะเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับว่า Coachella เป็น Music Festival ระดับโลกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การประกวด Miss Universe หรือว่า Miss Coachella Beauty อะไร ทุกอย่างอยู่ณที่ไหนสถานการณ์ไหนมันคือการแสดง และถ้าคุณได้ดูก็ตอนที่น้อง Lisa ไปออกรายการกับดาราดังของเกาหลีนะครับ ที่นั่งคุยกันแล้วก็กินนู่นกินนี่ นั่นคือน่าจะเป็นตัวตนที่แท้จริงที่สุด แต่แน่นอนส่วนที่เป็นตัวตนของ Lisa ที่หลายๆคนไม่ทราบเนี่ยนะครับ ก็คือความสามารถในแบบคนที่ mature ไม่ใช่เฉพาะกับวัยของตัวเองนะครับ แต่ความสามารถการที่คุณจะตั้งสังกัดเพลงขึ้นมาและบริหาร และนั่งประชุมว่ามิวสิกวิดีโอจะทำยังไง costume จะทำยังไง อันนี้มันวาบหวามเกินไปที่ฉันจะทำได้บริหารเรื่องการเงินเรื่องโปรโมชั่นอะไรเงี้ย มุมนั้นคุณก็ไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูตัวบุคคล
อืม
ไม่ว่าจะที่เราชื่นชอบหรือเฉยๆอะไรก็ตามเนี่ยมันมีอีกหลายมิติที่เรามองไม่เห็นแต่ข้อสำคัญคุณจะต้องดูบริบทนะครับ
ครับ
กาลเวลาและสถานที่ให้มันถูกต้องด้วยครับ
แล้วชื่ออัลบั้มของ Lisa ก็บอกอยู่แล้ว Alter Ego ก็คือ
อืม
หลายอิริยาบถหลายบทบาทหลายบุคลิกหลายหลายหลายความเป็น Lisa ซึ่งแต่ละบทบาทก็จะมีชื่อเฉพาะของตัวเองอยู่แล้ว แล้วเนื้อเพลงก็ออกมาในแนวนั้น มันก็เป็นการทดลองมันเป็น experiment ของตัวศิลปิน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนวิจารณ์เนี่ยคือโลกทัศน์แคบ
จะพูดแบบว่าเข้าข้างน้อง Lisa แล้วกัน ไอ้ท่าเวทีโคเชล่าเนี่ยมันเป็นเวทีสำหรับไม่ใช่สำหรับคนไทยที่ชอบดูนาฏศิลป์นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ท่าเนี้ยอย่างย้อนไปตั้งแต่ผมเรียนหนังสือ สี่สิบ ปีเนี่ยคือเมื่อเทียบกับเพื่อนแล้วผมเนี่ยเป็นคนแคระนะ ก็ไอ้เพื่อนฝรั่งตัวโตๆมันก็ชอบเข้ามาข้างหลังแล้วมากอดอ่ะเพราะว่าเหมือนกับเรียนมหาวิทยาลัยแล้วทำไมมีเด็กมัธยมเด็กประถมมาเรียนด้วยวะมันก็เข้ามากอดแล้วพอมันกอดเนี่ยมันก็จะกระเด้าใส่ก้นเราอ่ะซึ่งมันเป็นท่าปกปกติอ่ะแล้วก็จะขำๆกันอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างฝรั่งดูเนี่ยเขาไม่ถือว่าโป๊เลยนะครับ
อ้าวความสามารถในการร้องเพลงนะครับ ถูกสบประมาทไว้เยอะว่าร้องเพลงสดไม่ได้ พี่แพทได้ดูโคเชล่าแล้วโอเคไหมครับ กับความสามารถในการร้องสดของ Lisa คนโจมตีเยอะมากเหมือนกัน
คุณจะให้ Lisa ร้องเพลงแบบไหนครับแบบวินนี่ฮิวสตันมารายแครีหรือว่าอ่าพวกที่โชว์ power ทั้งหลายนะครับน้อง Lisa เนี่ยเขามีชื่อเสียงขึ้นมาไม่ใช่เพราะว่าร้องเพลงดีเลิศนะครับไม่ใช่ยุคกรียุคอะไรเงี้ยคือมันเป็นสไตล์นะครับที่ใช้เทคโนโลยีช่วย แล้วก็บนเวทีเนี่ยผมเคยอธิบายไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแม้กระทั่งคนที่ร้องเพลงคล่องมากๆอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าระดับอย่าง Mariah Carey หรือว่าแนวเนี้ยเวลาที่มันโชว์เนี่ยมัน feature การเต้นต้องขยับตัวตลอดเวลานะครับเพราะมันก็จะมีส่วนที่เขาใช้ lip sync
อืม
เพื่อที่ไม่ให้เสียงเนี่ยมันแกว่งไปแกว่งมา มันเป็นแนวปฏิบัติปกติครับ แล้วผมเป็นคนที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยแต่ตอนใหม่ๆเราไม่รู้มาก่อนน่ะเราก็บอกอ้าวทำไมตรงนี้ถึงไม่ร้องสดล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่ว่าแนวฮิปฮอปเนี่ยเขาใช้อย่างนี้ทั้งนั้น เพราะว่าถ้าคุณโยกตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วคุณจะให้แบบมีเสียงแบบ
ครับ
หายใจหืดหอบอะไรอย่างนี้เหรอครับอันนี้
เป็นไปไม่ได้
ไม่ต้องวิจารณ์แต่ผมจะไม่แย้งนะครับแต่อยากให้เข้าใจว่าสไตล์ดนตรีของ Lisa เนี่ยมันไม่ใช่สไตล์โชว์ความสามารถทาง vocal หรืออะไร
อืม
ทุกคนเนี่ยชอบน้องเขาเพราะว่าเสียงเนี่ยมัน sweet and innocent ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องแรปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
พวกพวกคุณเนี่ยก็ไปวิจารณ์พวกรายการประกวดร้องเพลงนะครับคือ ความอวดรู้ของคนไทยเนี่ยมันยับยั้งไม่ได้แล้วต่อให้ส่งอีลอนมัสก์มาก็คงหาเทคโนโลยีที่จะห้ามคนพวกนี้ไม่ได้แล้ว วิจารณ์ผู้ที่เข้าประกวดอย่างนั้นอย่างนี้ลูกคอไม่ดีโหนเสียงอะไรเงี้ยจะ
อืม
แล้วก็อยากจะเรียนให้ทราบว่ามาณปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ เรามีครูสอนร้องเพลง ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ยเขาไปเรียนดนตรีกันในมหาวิทยาลัยดังๆของโลกนะครับ ทั้งที่เวียนนา ทั้ง เบอร์คลีย์ College ที่รู้จักกันดีอย่างเงี้ยเขาก็มาสอนตามมหาวิทยาลัย แล้วก็ถ้าคุณได้ติดตามงาน musical อย่างเช่นของมหิดลที่จัดนะครับ คุณจะรู้เลยว่าเขาไปไกลแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ผู้ที่รู้และเข้าใจเรื่องกายภาพศาสตร์และศิลป์ของการร้องเพลงนี้มันมีเยอะ เพราะฉะนั้นพวกคุณอย่ามาอวดว่าคุณน่ะรู้อย่างนั้นอย่างนี้เลย คุณฟังเพลงมากี่ปี
อืม
นะครับ